Na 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 na. Na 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 na.
ครูเริ่มสอนแล้วนะคะครูจะใช้เวลาไม่นานแล้วก็ครูจะให้เวลาที่เหลือกับนักเรียนในการไปทำชิ้นงานเนาะ ในวันนี้นะคะเราก็เข้าเว็บไซต์ของคุณครูเหมือนเดิมนะคะก็คือเรียนคอมง่ายๆสไตล์ครูหนานะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปที่หน้าเว็บไซต์อันแรกตรงนี้นะคะ เข้าไปเดี๋ยวปุ๊บเนี่ยเราเรียนในวันนี้นะคะรายวิชาว30262นะคะตามนี้เลยตามตารางเรียนของนักเรียนในวันนี้เลยนี่30262ไม่เป็นไรเข้าเว็บไซต์แล้วใช่ไหมไปที่ว30262นะคะเดี๋ยวครูขอทบทวนงานนิดนึงเพราะว่ามีบางคนที่ยังไม่ได้ส่งงานเนาะก็จะมีคลิปวิดีโอสอนนักเรียนแล้วนะคะแล้วก็วันทำงานนะคะ จะปิดรับงานภายใน3วันนี้นะคะ แล้วก็แบบทดสอบเนี่ยเป็นช้อยเนาะเป็นตัวเลือกนะคะนักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอแล้วนักเรียนก็เข้าไปตอบคำตอบได้เลยเดี๋ยวขอทวง4/7ก่อนซิว่าอันที่2ใครยังไม่ได้ส่งบ้างยังโอ้โห อ่ะเล่าให้ฟังว่างานที่2มีเด้อนะในสัปดาห์นี้เราเรียนอันที่3แล้วนะรางวัลและผลงานที่ได้รับตรงนี้ อ่ะ พอคลิกเข้าไปนะคะเด็กๆคะในส่วนของ รางวัลและผลงานที่ได้รับนะคะมันคือการสร้างงาน Canva เหมือนเดิมนะคะโดยทำแฟ้มสะสมผลงาน ในรูปแบบ A4 นะคะแล้วเขาบอกว่าให้ทำต่อจากภาคเรียนที่1ทีนี้ภาคเรียนที่1เราทำอะไรล่ะ ภาคเรียนที่1เราก็ เคยเรียนมาแล้ว Canva แล้วก็ได้ทำชิ้นงานที่เกี่ยวกับ Portfolio เราทำอะไรนะ ทำปกทำประวัตินะคะประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาเนี่ยเราได้ทำ3หน้าแล้วค่ะ นะคะทีนี้หน้านี้ก็คือหน้าที่4วิธีการก็คลิกเข้าไปดูงานได้เลยนะคะพอคลิกเข้าไปอันนี้เป็นตัวอย่างของครูนะคะนักเรียนอาจจะออกแบบไม่เหมือนกับครูก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะบอกว่าเป็นหน้าที่เท่าไหร่นะคะ ชื่อหัวข้อว่าอะไรนะคะเราอาจจะมีภาษาอังกฤษตรงนี้เพื่อยกระดับฐานะของเราให้มันดูดีมีชาติตระกูลเรารู้ภาษาอื่นด้วยนะนะคะ เดี๋ยวซูมเข้าไปนะคะ แต่ละรายการนะคะก็จะประกอบไปด้วยรูปภาพนะคะและการอธิบายรูปภาพนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นวางตรงไหนมันก็วางคู่กันอธิบายคู่กันแบบนี้เป็นต้นนะคะอย่างน้อย3อันนะอย่างน้อย3อันจะมากกว่านี้ก็ได้แต่นักเรียนจะต้องไปหารูปแบบการวางให้มัน สวยงามแล้วก็ตัวหนังสือชัดเจนนะคะให้เขาปริ้นไปแล้วเราปริ้นไปแล้วแล้วก็อ่านให้ดูมันชัดเจนนะคะบางคนแบบ ทำในมือถือแล้วมันเล็กอะทีนี้แล้วเราก็ทำตัวหนังสือใหญ่เกินมันก็ทำให้ชิ้นงานของเราแบบ ดูไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่สวยงามเท่าที่ควรนะคะเราก็อาจจะทำแล้วแล้วเราก็ลองปริ้นเป็น A4 ดูว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่ะทีนี้รูปภาพนะคะเราเอารูปภาพมาใส่เว้ยเราได้รับรางวัลนะเวลาที่เราเอาข้อความมาใส่ เราจะเอาข้อความอะไรบ้างล่ะบางคนแบบอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์แต่หัวข้ออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางทีสิ่งที่เรานำมาพิมพ์เนี่ยนะคะเราก็ช่วยยกระดับความสามารถของเราได้เช่นกันเช่นเราเอา รางวัล ขึ้นมาก่อนเราได้ชนะเลิศนะอันดับหนึ่งนะประมาณนี้นะคะ แล้วทำอะไรถึงได้ชนะเลิศล่ะอ๋อเราประกวดคลิปวิดีโอ ลดละเลิกพลาสติกนี่ไง เราทำอันนี้มันถึงได้ชนะเลิศนะต่อมาใครเป็นคนจัดล่ะ กรมประชาสัมพันธ์เป็นแบบนี้นะคะแล้วเอ้ยเราได้รางวัลตั้งแต่ปีไหนก็ปี2562สมมุตินะคะเราก็ใส่มาแบบนี้ ครบถ้วนนะคะทีนี้พอเรากิจกรรมใหม่ละรูปใหม่มานะคะ เสร็จแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราได้รางวัลแล้วเนี่ย ทำยังไงถึงได้รางวัลล่ะมันมาใส่ตรงนี้เราไปแข่งขันกีฬา e-sport ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี2563แบบเนี้ย นะคะไอ้ปีพศนี่มันไม่อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ข้างล่างเหมือนกับอันบนละแสดงว่าตรงนี้มันครบถ้วนละใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็เติมแค่ว่าใครเป็นผู้จัดสาขา วิชาคอมพิวเตอร์ มหาลัยราชภัฏนครสวรรค์อย่างเงี้ยนะคะเราก็อธิบายครบถ้วนนะคะทีนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้ใส่ รูปของเราแบบเราภาคภูมิใจในส่วนของเกียรติบัตรที่เราได้รับนะมีลายเซ็นของลุงตู่ด้วยนะคะ เราก็อาจจะนำเกียรติบัตรมาใส่แต่บางทีเราไม่เอาเกียรติบัตรทั้งหน้ามาใส่เนาะบางทีมันเล็กเกินใช่ไหมคะ เราก็ ใส่กรอบมาแล้วก็ให้ แสดงข้อความที่มันสำคัญมี ชื่อของเรานะคะมี โครงการอะไรต่างๆแล้วมีคนเซ็นที่มีตำแหน่งใหญ่โตก็ว่าไปแล้วก็เอาแค่ส่วนนั้นมาขยายนะคะมันตัดบางอย่างไปไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็บอกว่าเราได้รางวัลอะไร นะคะ ทำอะไรถึงได้รางวัลแต่บังเอิญว่าโครงการยุวชนประกันภัยประจำปี2562เนี่ยมันอยู่ในชื่องานของเราแล้วเราก็ไม่ต้องใส่ด้านล่างแล้วก็ถือว่าตรงนี้ครบถ้วนเหมือนกันใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ใส่ว่าใครเป็นคนจัดงานจัดกิจกรรมนี้นะคะก็คือคปภ.ตรงนี้เราก็ใส่ไปครบถ้วนค่ะ นะคะ นักเรียนก็ได้ตามนี้เลยนะคะเสร็จแล้วนักเรียนบอกว่าผมอยู่ม.4 แต่ว่ามันช่วงโควิดผมยังไม่ได้เข้ามาโรงเรียนเลยครับยังไม่มีกิจกรรมที่ได้ทำเลยนะคะ ก็ครูก็อนุญาตให้ดาวน์โหลดรูปของครูไปใช้ก่อน นะคะแต่ถ้านักเรียนอยู่ม.6 แล้วนะคะนักเรียนต้องไปส่ง portfolio ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นรูปของตัวเองนะคะเพราะว่ารูปนี้มีรุ่นพี่เราใช้ไปแล้วนะคะถ้านักเรียนไปยื่นที่เดียวกันสาขาเดียวกันกับรุ่นพี่ต่างๆนักเรียนก็จะถูกจับโป๊ะมาค่ะว่าไปเอาผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะ ทีนี้มาต่อค่ะในส่วนของ การส่งงานนะคะครูให้ประมาณ2 สัปดาห์นะคะ แล้ววิธีส่งงานเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้พอจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวครูพาไปดู Canva แล้วกันนะคะ พาไปดูก่อนเลยนะคะ โอเคในเทอมที่แล้วนะคะเราก็จะทำสร้างงานออกแบบ Canva ไว้ใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาที่เมนูงานออกแบบของคุณเนี่ยแหละ นะคะแล้วเราก็มาไล่ดูว่า งานชิ้นไหนเป็นของเราสมมติอันนี้งานเป็นของเรานะคะพอคลิกเข้าไปนะคะนักเรียนก็จะเห็นได้ว่า อ๋อที่ครูบอกว่างานที่11มันคือปก portfolio ใช่ไหมงานที่12ก็คือ ประวัติส่วนตัวเนี่ยเราทำแล้วนะคะงานที่13ก็คือหน้าที่3ก็คือ educational ก็คือประวัติการศึกษานักเรียนก็ทำแล้วค่ะนะคะตรงนี้เนาะขยายให้ดูนะคะจำได้ไหมว่าที่นักเรียนเคยทำนะ เสร็จแล้วนะคะสมมติว่านักเรียนให้ทำได้3หน้าแล้วเนี่ย ครูบอกว่ายังไงคะลูกไปดูที่โจทย์ของครูอีกทีนึงนะคะครูบอกว่า ต้องทำต่อจากงานในภาคเรียนที่1แปลว่ายังไงแปลว่าหนูก็ต้องเพิ่มหน้าเป็นหน้าที่4ขึ้นมา แล้วก็ทำงานออกแบบนี้ใส่ในหน้าลำดับที่4นะคะเดี๋ยวครูจะมีการให้ส่งรวบยอดเห็นทุกหน้าเหมือนกันนะคะดังนั้น นักเรียนคนไหนที่เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนมือถือจำรหัสอะไรไม่ได้นักเรียนต้องไปจัดการให้งานของตัวเองนั้นมีหน้า1 2 3เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้พอ นักเรียนทำงานเสร็จนะครูขอไม่พูดเรื่องการทำงานของ Canva แล้วนะคะใครที่ ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะดูคลิปวิดีโอใน งานที่2ก็ได้นะคะมีสรุปขั้นตอนการทำงานครบถ้วนนะคะ ทีนี้ครูบอกว่าการส่งงานเดี๋ยวครูจะพูดถึงใช่ไหมครูก็พาไปที่ดูที่การส่งงานนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็ใส่เลขประจำตัวอะไรต่างๆนานาแล้วเราก็ต้องเอา share link to view ก็คือมุมมองนะ มาใส่ตรงนี้จำได้ไหมการแชร์ลิงก์นะคะแล้วก็อัปโหลด PNG เฉพาะหน้าที่4นะ เฉพาะหน้าที่4ทำอย่างไรสมมุติว่าเราจะต้องการดาวน์โหลดเฉพาะหน้าใดหน้าหนึ่งเราก็ไปที่ ดาวน์โหลดตรงนี้ใช่ไหมคะรูปสัญลักษณ์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะไปดาวน์โหลดเป็น PNG ใช่ไหมเราก็คลิกประเภทไฟล์เนี่ยให้เป็น PNG นะคะจากนั้นนะคะครูก็จะพาไปที่ตรงนี้ค่ะเดิมนะคะมันเขียนว่าทุกหน้าใช่ไหมเลือกหน้าทุกหน้า แต่เราจะเอาแค่หน้าเดียวไงเราก็ต้องคลิกเสร็จแล้ว ติ๊กให้มันออกทั้งหมดแล้วเราก็เลือกหน้าที่เราต้องการใช่ไหมแล้วก็กดเสร็จแล้วแบบเนี้ย เราก็กดดาวน์โหลดมานะคะเราจะได้เฉพาะแค่หน้านั้นหน้าเดียว แล้วเราก็นำมาส่ง เดี๋ยว save ก่อนนะ save ก่อน save ไว้ตรงโฟลเดอร์ที่นักเรียนต้องการแล้วนักเรียนก็อัปโหลดส่งมาตรงนี้นะคะเมื่อกรอกครบแล้วก็กดส่งได้เลย นะคะ ทีนี้ 4/7 มีใครอยากจะสอบถามครูไหมคะ มีใครอยากจะสอบถามครูเกี่ยวกับชิ้นงานตรงนี้นะคะ ว่า เข้าใจเพียงพอหรือไม่ เปิดไมค์บอกได้เลยนะ ได้เลย
คุณอาคะใช้รูปจากโรงเรียนเก่าได้ไหมคะคือใช้ก่อนค่ะ
ค่ะ นี่แหละคำถามที่ครูต้องการแหละนะคะขอบคุณกัญญารัตน์มากเลยนะคะหนูถามได้ดีมากนะคะ อย่างที่ครูบอกเนาะว่าถ้าใครไม่มีรูปนะคะสามารถดาวน์โหลดรูปได้นะคะหรือถ้าใครยังไม่จะใช้รูปของตัวเองก็สามารถดาวน์โหลดรูปจากโรงเรียนเดิมได้มาใช้ได้นะคะจะเป็นม.ต้นก็ได้จะเป็นประถมก็ได้แต่ นักเรียนพอตอนนักเรียนอยู่ม.6 อ่ะนักเรียนจะต้องเลือกผลงานคัดสรรที่ดีที่สุดในชีวิตของนักเรียนที่จะเอาไป เสนอต่อเขาอ่ะหนูก็จะต้องใช้รูปที่เป็นปัจจุบันเท่านั้นนะคะแต่ตอนนี้เรา ยังอยู่ขั้นเริ่มต้นของการเก็บสะสมผลงานใช่ไหมคะดังนั้นครูอนุญาตนะคะให้ใช้รูปที่นักเรียนได้เรียนตอนม.ต้นประถมอะไรก็ได้เอามาใส่นะคะอ่ะมีใครอยากจะสอบถามครูอีกไหมคะเมื่อกี้ครูตอบแล้วเนาะกัญญารัตน์เขาถามมาให้แล้วก็เป็นคำถามที่ดีนะคะ อ่ะใครมีปัญหาเดียวมีความข้องใจเดียวกับกัญญารัตน์ก็จะเข้าใจได้เลยอ่ะมีใครอยากจะบอกอีกเปิดไมค์ อ่ะ <coughs> โอเคคาดว่าจะไม่มีใครถามนะแต่เดี๋ยวครู Q&A เองนะ Q&A เองถามเองตอบเองถามเองตอบเองนะคะมีคนเคยถามครูว่าครูครับ นี่พอเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจฟัง ผมไม่มีรูปเลยทำยังไงก็เอารูปที่ครูให้ไว้ตรงนี้ดาวน์โหลดไปใช้ก่อนนะคะแล้วไปแก้ของตัวเองตอนที่จะส่ง portfolio จริงๆนะคะหรือบางคนบอกว่าครูคะหนูไม่มีรูปที่แบบไปร่วมกิจกรรมแบบอย่างเงี้ยหนูใช้เกียรติบัตรได้ไหมอ่ะก็ได้ไงเนี่ยคือตัวอย่างเกียรติบัตร และมีคนมีปัญหากว่านี้ค่ะคือสมัยเนี้ยเนาะ เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆมันเป็นในรูปแบบออนไลน์แล้วเขาส่งเกียรติบัตรมาให้ในรูปแบบอะไรนะ แบบเป็นเกียรติบัตรปกตินี่แหละค่ะมีลายเซ็นมีข้อความถูกต้องแต่ไม่มีชื่อเราข้างในเขาเว้นไว้ให้ พอเว้นไว้ให้นักเรียนทำยังไงคะลูกเรียกครูจะให้แนวการแก้ไขเนี่ยนะคะนักเรียนไปสร้างงานออกแบบให้เป็นขนาด A4 แนวนอนแบบเนี้ย แล้วเนี่ยนักเรียนก็เอาเกียรติบัตรน่ะอัปโหลดขึ้นไปใช่ไหมแล้วนักเรียนก็ลากไปใส่ เสร็จแล้วนักเรียนก็ไปเอาข้อความ มาใส่ นะคะ ตรง บริเวณที่เราต้องใส่ชื่อแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเราใส่เข้าไปตรงนั้น แล้วเราก็เซฟมาเป็นรูปภาพเป็นไฟล์ PDF เป็นอะไรก็ได้ เราก็จะได้เกียรติบัตรที่มีรายชื่อเราแล้ว นะคะ ที่เราได้เข้าร่วมกิจบัตรนั้นแหละกิจกรรมนั้นแล้วนะคะ อ่ะเป็น Q&A ที่เพื่อนๆห้องอื่นเคยถามไว้เหมือนกัน แต่ว่า Q&A แบบการยารัตยังไม่มีใครถามนะคะ ก็ดีเหมือนกันครูก็ว่าดีนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เพียงพอเท่านี้นะคะ ขอบใจ4/7ที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเราเจอกันในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อนุวัฒน์
ครับผม
<laughs>
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.